สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เด็กๆก็มาพบกับครูเบียร์ในห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง 9.2 สิ่งรอบตัวกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวยกันค่ะ เดี๋ยวครูเบียร์จะพาเด็กๆไปสำรวจสิ่งรอบตัวของตนเองไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูฝ้ายอีกครั้งนะคะ ในวันนี้นะคะครูฝ้ายจะพาเด็กๆค่ะ ไปสำรวจสิ่งรอบๆตัวนะคะ ว่ามีสิ่งใดบ้างที่มีลักษณะคล้ายๆกับรูปเลขาคณิต ที่เด็กๆได้เรียนรู้กันมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทรงกระบอก ทรงกลม กลวยนะคะ แล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปทบทวนกันก่อนว่าเด็กๆจำรูปเลขาคณิตเหล่านี้ได้หรือเปล่านะคะ รูปแรก รูปเหล่านี้เป็นรูปเลขาคณิตอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ ไปดูรูปต่อไปนะคะ รูปเหล่านี้ก็คือทรงกลมไงคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ทรงกลม รูปต่อไป คล้ายๆกระบอกข้าวหลามอย่างนี้ก็คือทรงกระบอกนั่นเองค่ะ และรูปสุดท้ายที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วก็คือกรวยค่ะ ทีนี้เด็กๆก็น่าจะพอจะจำได้แล้วนะว่ารูปเลขาคณิตเหล่านี้มีชื่อว่าอะไรบ้าง เราไปสำรวจกันดีกว่าว่ารูปเลขาคณิตเหล่านี้มีอยู่ใกล้ๆตัวเราหรือเปล่านะคะ ไปกันค่ะ ครูฝ้ายเตรียมอะไรมาด้วยเด็กๆเห็นไหมคะ มีของต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น โอ้นี่อะไรนะ นี่ค่ะ แก้วน้ำคู่ใจของครูฝ้ายเลยนะคะ มีลูกโลกด้วย มีกล่องขนมซีเรียลที่ครูฝ้ายชอบทาน มีกล่องคุกกี้ กล่องโปรดเลยค่ะ แล้วก็มีหมวกนี่ ใกล้จะปีใหม่แล้ว โอ้โห มีหลายอย่างเลย มีแก้ว มีกรวยกระดาษอย่างนี้นะคะ มีกาว มีกล่องนม ปลากระป๋อง อันนี้เด็กๆรู้จักไหมคะ ที่กรวยเอาไว้กรอกน้ำไงคะ แล้วก็มีลูกเต่ายักษ์ด้วย เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมครูฝ้ายเตรียมของเหล่านี้มาทำอะไรนะ ไม่ยากเลย เพราะว่าของเหล่านี้เด็กๆคิดว่ามันคล้ายกับรูปเรขาคณิตที่ครูฝ้ายเคยสอนไปหรือเปล่า เนาะคล้ายๆใช่ไหมคะ วันนี้เดี๋ยวครูฝ้ายจะตั้งคำถามนะคะ ให้เด็กๆมาดูกันว่ามันคล้ายกับรูปเรขาคณิตอะไรบ้าง คล้ายยังไงนะ เด็กๆพร้อมหรือยัง เดี๋ยวครูฝ้ายมีบัตร ชื่อรูปเรขาคณิตด้วย เดี๋ยวแป๊บนึง อย่าแอบมองนะ เริ่ม รูปแรกนะคะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะเปิดบัตรนะ แล้วก็จะหยิบรูปเรขาคณิตมารูปในนี้สิ่งของมาหนึ่งอย่าง เด็กๆช่วยครูฝ้ายดูนะคะ ว่ามันคล้ายรูปเรขาคณิตนี้หรือเปล่า เริ่มจาก นี่กล่องซีเรียลอันโปรดของครูฝ้ายก่อน กล่องนี้ เด็กๆดูสิคะ ว่าเขาคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่าคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ คล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง รูปต่อไปอะไรอีกดีนะ เด็กๆเอารูปไหนดีนะ คล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อันนี้คล้ายไหมคะ ลูกเต๋าคล้ายไหมคะ คล้ายนะคะ คล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง อันที่สองแล้วนะ รูปนี้ก็คล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ มีอะไรอีกนะ อันนี้เหรอ ไม่เห็นจะคล้ายเลย รูปไหนนะ อันนี้ล่ะคะ ดูซิ นี่ไงกลิ้งก็ไม่ได้ มีรูปสี่เหลี่ยมหก หน้า นี่ไง ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก โอเค มีอีกไหมนะ มีอีกไหมนะ น่าจะหมดแล้วนะคะ ไปดูรูปต่อไปกันค่ะ ดูซิครูฝ้ายจะหยิบรูปอะไรนะ นี่ค่ะ อะไรเอ่ย เด็กเห็นไหมคะ กลวยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าสิ่งของที่ครูฝ้ายเตรียมมา มีอะไรบ้างที่มีลักษณะคล้ายกับกลวยค่ะ รูปไหนดี อันนี้คล้ายกลวยไหมคะ เด็กๆดูใกล้ๆสิคล้ายไหมคะ มีแหลมๆ มีคล้ายๆยอดแหลมๆ อันนี้เกือบๆจะแหลมนะ คล้ายกลวยเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นวงกลม อันนี้คล้ายไหมคะ เด็กๆเทียบดูนะคะ โอเค คล้ายอยู่นะ อันนี้คล้ายกลวยนะคะ ถัดมา นี่ไง อันนี้คล้ายกลวยแน่นอน อันถัดมา น่ารักไหมคะ คล้ายกลวยเลยนะคะ ต่อไป หมดหรือยังคะ เด็กๆมาดูใกล้ๆสิคะ หมดหรือยัง ลองดูอีกทีสิคะ มีอันไหนคล้ายกลวยไหมคะ อันนี้ไหม อันนี้หรืออันนี้ดี ถูกต้อง นี่ไงคะ แก้วกระดาษแบบกลวยกระดาษไงคะ คล้ายๆกลวยเหมือนกัน หมดหรือยังคะน่าจะหมดแล้วนะไปรูปต่อไปกันดีกว่าค่ะ รูปต่อไปติ๊กตอกติ๊กตอกเอ๊รูปอะไรนะ นี่ไงคะ เด็กๆอ่านออกไหมเอ่ย ทรงกลมค่ะทรงกลมนั่นเองไหนมาดูที่ของที่ครูฝ้ายเตรียมมาสิคะว่าอันไหนเป็นทรงกลมบ้าง อันไหนนะ โอ้โห ลูกบอลนี้ไงคะดูซิคล้ายทรงกลมขนาดไหน เอาละนะได้แล้วหนึ่งอย่างแล้วนะหมดหรือยังหมดหรือยัง หมดหรือยังคะอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ โอ้ผิวเรียบขนาดนี้ใช่แล้วค่ะ ลูกโลกไงคะ คล้ายทรงกลมมากเลยโลกของเราคล้ายทรงกลมนี่เอง หมดหรือยังคะเด็กๆไหนดูใกล้ๆสิหมดหรือยัง มีอันไหนคล้ายทรงกลมอีกไหม ลูกเทนนิสไงคะคล้ายทรงกลม นี่นะดูสิกลิ้งได้ด้วยแหละคล้ายทรงกลมนะคะแต่ว่าผิวเขาอาจจะไม่เรียบเท่ากับทรงกลมของเราแต่ก็คล้ายๆเนาะ เอาล่ะเหลือสี่รูปนี้เด็กๆมาดูนะคะของสี่อย่างนี้เด็กๆมองสิคะว่ามีอันไหนที่คล้ายๆ ทรงกลมอีกไหมคะ ไหนดูสิคล้ายๆทรงกลมไหม สีอันนี้ ไม่แล้วเนาะไม่มีอันไหนคล้ายทรงกลมเลยแต่ว่าคล้ายอะไรคะ คล้ายรูปเรขาคณิตอะไรเอ่ยครูฝ้ายจะเฉลยแล้วนะ ใช่แล้วคล้ายทรงกระบอกนั่นเองค่ะเด็กๆดูนะคะทำไมถึงคล้ายทรงกระบอกคะ ดูสิข้างๆเป็นผิวเรียบหมดเลยเนี่ยแล้วก็มีวงรูปวงกลมสองด้านด้วยใช่ไหมคะอันนี้ล่ะ ผิวเรียบๆนะคะมีวงคล้ายๆวงกลมสองด้านเลย นี่อันนี้ใบปวดของครูฝ้ายก็มีนี่มีวงกลมสองด้านเหมือนกัน รวมทั้งกระป๋องนี้ด้วย เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆลองมองรอบๆตัวนะคะมองซ้ายมองขวาในบ้านของตัวเองนะคะว่ามีสิ่งของอะไรบ้างคะที่คล้ายรูปเรขาคณิตเหล่านี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาตรวจสอบความเข้าใจกันหน่อยว่าเด็กๆรู้จักรูปเรขาคณิตแล้วก็รู้ว่าสิ่งของต่างๆคล้ายรูปเรขาคณิตใดกันหรือเปล่า พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย ข้อที่หนึ่งรูปใดคล้าย ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ติ๊กตอกติ๊กตอก รูปที่หนึ่งรูปที่สองหรือรูปที่สามคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ รูปที่3นั่นเอง ต่อไปข้อ2นะคะ รูปใดคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคะ รูปไหนเอ่ยรูปไหนเอ่ย ไหนไหนมีใครว่ารูปที่หนึ่งยกมือขึ้นรูปที่สอง รูปที่สาม โอเคค่ะเฉลยแล้วนะ รูปที่สองไงคะดูสิคะตู้ใบนี้นะคะมีหน้านะคะแต่ละหน้าเรียบๆหมดเลยทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแน่นอนนะคะคล้ายเลยนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ รูปใดคล้าย ทรงกลมคะ ทรงกลมจำได้ไหมคะทรงกลม ก็ต้องผิวเรียบลื่นหมดเลยคล้ายๆกับ รูปที่1ลูกบอลนั่นเองเย่ ข้อต่อไปค่ะข้อที่4ต้องมีคนที่ตอบถูกทุกข้อแน่เลยไปดูข้อที่4กันรูปใดคล้ายทรงกลมคะเด็กๆรูปที่1รูปที่2หรือรูปที่3โอ้ข้อนี้ยากเหมือนกันนะดูสิมีคล้ายๆรูปวงกลม2อันใครจำได้บ้างนะเฉลย ทาดา อะไรเอ่ย เก่งมากก็คือ รูปที่2นั่นเอง ต่อไปค่ะข้อที่5นะคะ รูปใดคล้าย อ่านนะทรงกระบอกรูปใดคล้ายทรงกระบอกคะ รูปใดรูปใด1 2หรือ3ติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลย ทาดาคล้ายๆไหมที่ครูฝ้ายเอามา เฉลยคำตอบก็คือเด็กๆตอบถูกไหมรูปที่3นั่นเองค่ะก็จะมีเป็นรูปวงกลมนะคะด้านบนด้านล่างแล้วก็ผิวเรียบๆส่วนรูปนี้น่าจะเป็นทรงกระบอกคล้ายๆทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ ไปข้อที่6กันดีกว่าข้อที่6รูปใดคล้ายทรงกระบอกทรงกระบอกจำได้ไหมคะทรงกระบอก รูปที่1รูปที่2รูปที่3คะเด็กๆติ๊กตอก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  รูปที่1ยกมือขึ้นรูปที่2ยกมือขึ้นรูปที่3ยกมือขึ้น โอเคเฉลยแล้วนะ รูปที่2นั่นเองค่ะแกนกระดาษชำระนะคะคล้ายๆกับทรงกระบอกนั่นเอง เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เคยเนาะทุกคนเนาะต่อไปไปดูข้อต่อไปดีกว่า ข้อ7แล้ว เด็กๆพร้อมไหมคะรูปใดคล้าย กรวยคะ รูปที่1ส้มหรือเปล่า รูปที่2หมวกปาร์ตี้หรือเปล่าหรือว่ารูปที่3ลูกเต๋าคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากค่ะ เย้ มีคนตอบถูกด้วย เดี๋ยวครูฝ้ายจะใส่หมวกฉลองหน่อย ใช่แล้ว รูปที่2นั่นเอง หมวกปาร์ตี้ค่ะ ก็คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คล้ายๆกลวยนะคะ มียอดแหลมอย่างนี้นะ เป็นกลวยนะคะ เด็กๆเก่งมากเลย เหนื่อยไหม ยังไม่เหนื่อยเนาะ ไปอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วข้อที่8รูปใดคล้ายกรวยคะ รูปที่1รูปที่2รูปที่3เอ่ย โคนไอศครีมแบบนี้ ลังอย่างนี้ หรือว่ากล่องขนมคุกกี้คะ เก่งมาก เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือรูปที่1นั่นเอง โคนไอศครีมค่ะ คล้ายๆกรวยเพราะว่ามียอดแหลมอย่างนี้ใช่ไหมคะ อีกด้านก็เป็นรูปวงกลมอย่างนี้ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ มาช่วยครูฝ้ายตอบคำถามกันต่อนะคะ คราวนี้ครูฝ้ายเตรียมรูปมาบ้าง แล้วถามเด็กๆว่ารูปนี้นะคะ คล้ายรูปเรขาคณิตใดคะ นี่นะข้างบนสุดนี่อ่านว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก หรือกรวยคะ รูปนี้คล้ายรูปเรขาคณิตใดคะ เฉลยนะคะ ทรงกลมนั่นเองค่ะ เย่ ข้อต่อไป รูปนี้คล้ายรูปเรขาคณิตใดคะ กระปุกออมสินของเรา มีลายนกด้วย ติ๊กตอก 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 คล้ายทรงกระบอกนั่นเอง ดูสิคะ เห็นไหมเหมือนกระบอกข้าวหลามเลย แล้วก็มีหน้าตัดเป็นรูปวงกลมอย่างนี้ด้วย ทรงกระบอก เย่ ข้อที่3แล้วรูปนี้ล่ะ ว่าเด็กๆเห็นของจริงก็เคยเห็นแล้ว คล้ายรูปเรขาคณิตใดคะ อันนี้เนาะ อันนี้อันเดียวกันเนาะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก โอ้มีคนตอบถูกแล้ว ใช่แล้วค่ะ คล้ายๆกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ใช่ไหมคะ มีหน้าทั้งหมด6หน้าเรียบๆหมดเลยอย่างนี้นะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ต่อนะคะ แล้วรูปนี้ล่ะคล้ายรูปเรขาคณิตใด สิ่งของนี้ก็คือกลวยใช่ไหมคะ กลวยกรอกน้ำแบบนี้ เด็กๆจำได้ไหม ทรงกระบอกหรือเปล่า ทรงกลมหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ คล้ายอะไรคะ คล้ายกลวยนั่นเองค่ะ ดูซิชื่อยังเหมือนกันเลยใช่ไหมกลวย ต่อไปนะคะ เราไปสรุปสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้กันดีกว่าค่ะ เด็กๆก็ได้เห็นแล้วก็สำรวจนะคะ รูปเรขาคณิตต่างๆ แล้วก็รู้ว่าสิ่งของรอบตัวของเรานะคะ ก็มีลักษณะที่คล้ายๆกับ รูปเรขาคณิตเหล่านี้ ดูอย่างเช่นนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ ก็มีของที่คล้ายๆทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหลายอย่างเลย เช่นกล่องดินสอ ตู้ กล่องช็อกเป็นต้น ทรงกลมนะคะ ก็มีลูกบอลไงล่ะ ลูกโลก หรือว่าลูกแก้วก็คล้ายๆทรงกลมทั้งนั้นเลย ทรงกระบอกล่ะคะ กระปุกออมสิน กระบอกน้ำอย่างนี้นะคะ หรือกล่องคุกกี้ของเราก็มีลักษณะคล้ายทรงกระบอกค่ะ ส่วนกรวยนะคะ เด็กๆก็อาจจะพบว่ามีหมวกปาร์ตี้ โคนไอศครีม หรือว่า กรวยกระดาษนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายๆกรวยนั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปสำรวจรอบๆบ้านของเรานะคะ แล้วก็ที่โรงเรียนด้วย จากนั้นก็ไปคุยกับเพื่อนๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะที่คล้ายกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กรวยทรงกระบอกทรงกลมนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ จะได้เก่งๆกันยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูฝ้ายก็จะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
เด็กๆไปเรียนรู้สิ่งรอบตัวกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอกและกรวยกับครูฝ้ายมาแล้วใช่ไหมคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ แบบฝึกหัด ที่ 9.2 นะคะ ข้อที่ 1 เขียนวงล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอกและกรวยตามที่เขากำหนดค่ะ อย่างเช่น ข้อที่ 1 เขากำหนด ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก จากภาพทั้ง 3 ภาพ ภาพใดที่ มีลักษณะคล้ายสี่เหลี่ยมมุมฉากเด็กๆก็วงล้อมรอบได้เลย ข้อนี้ก็คือกระเป๋าเดินทางใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงล้อมรอบได้เลย ในข้ออื่นๆ เด็กๆก็ดู รูปทรงที่เขากำหนดให้นะคะ แล้วเด็กๆก็วงล้อมรอบภาพที่มีลักษณะคล้ายได้เลยค่ะ เด็กๆมาดูข้อที่ 2 กันต่อดีกว่าค่ะ เขาให้เขียนวงกลมล้อมรอบสิ่งที่มีลักษณะแตกต่างจากพวกนะคะ อย่างเช่น ข้อที่ 1อะไรที่แตกต่างจากเพื่อน อ๋อ ทรงกระบอกใช่ไหมมันไม่เหมือนเพื่อนเลย เพราะรูปอื่นเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เด็กๆก็วงล้อมรอบสิ่งที่แตกต่างได้เลยค่ะ ข้ออื่นๆก็เช่นกันนะคะ ดูให้ดีแล้ววงล้อมรอบเลยค่ะ ต่อมาข้อที่3นะคะ เติมคำตอบ เขาให้ภาพมา1ภาพ ในภาพก็จะมีรูปทรงต่างๆ แล้วเด็กๆก็ตอบคำถามได้เลยค่ะ อย่างเช่นข้อที่1 สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีกี่รูป เด็กๆดูจากภาพ มีอะไรบ้างคะที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สังเกตได้ง่ายเลย อ๋อ กล่องสีชมพูด้านหลังใช่ไหมคะ เอานับเป็น1 ตู้เป็น2แล้วใช่ไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือกล่องสีก็จะมีทั้งหมด3รูปนั่นเอง ส่วนทรงอื่นๆ เด็กๆสังเกตและตอบคำถามให้ครบเลยนะคะ ทำงานให้ครบทั้ง3หน้านะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ